เป็นยังไงจ๊ะ ดูดีใช่ไหมจ๊ะ
หายไม่สบายหรือยัง
หล่อแล้วก็ไปทำงานได้แล้วป่ะ อ๋อ ฝากทิ้งนี้ด้วยนะ โคจิซัง มาลองนี่ดูสิ อืม อืม ดูดีใช่
ผมไม่ค่อยชอบใส่
ไม่ชอบใส่ แต่ถ้าใส่แล้วดูดีก็ควรใส่นะ มาเดี๋ยวฉันผูกให้ หล่อ หล่อมาก เป็นยังไงจ๊ะ ดูดีใช่ไหมจ๊ะ
หายไม่สบายหรือยัง
หล่อแล้วก็ไปทำงานได้แล้วป่ะ อ๋อ ฝากทิ้งนี้ด้วยนะ
เกิดอะไรขึ้นกับมันวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ดูทรงแล้วคงจะหนัก
อ่า
นิ่มโอ้ยโอ้ยพอแล้วดิ
โอ้ พอเลยพอเลยอืม
องค์อีลำยองเข้าสิงหรือยังไงฮะสองขวดแล้วนะ
แหม
อืม
ตั้งแต่กินเหล้าเป็นเนี่ยเอาใหญ่เลยนะ
อืม พิน มันเป็นอะไรของมันอ่ะ
ถ้าให้เดานะ
อืม
ฉันว่าอกหัก
อกหัก
อกหักอกหักอะไร แฟนยังไม่มีเลย
ก็เจ้านายแกไง คนนั้นนะ
เออ เออ
ตาบ้านั่นน่ะเหรอ ขี้อ่อยอ่อยไปทั่วนั่นแหละไม่จริงจังกับใครหรอก
หรอ
ไม่เห็นมาอ่อยกูเลยอ่ะ
ฉันก็นึกว่า เขาสนใจแกซะอีก
และยิ่งตอนนี้นะ มีคนมาให้ท่า แต่ก็ดีละเหมาะสมกันดี
ฉันเนี่ยอยากจะเห็นหน้านางผู้หญิงคนนั้นจริงๆเลยว่ามันจะสวยกว่าเพื่อนเราสักแค่ไหนกันเชียว
เออ
โอ้ my god อย่างกับในละคร พูดปุ๊บมาปั๊บ นี่
ถ้าเธอคิดจะมาอ่อย ก็ช่วยรับผิดชอบหน่อย มาทำให้ฉันต้องคอยงงเรื่องเธอบ่อยๆอย่างนี้ไม่เอา